สวัสดีครับ BNS Speed เชียงใหม่ครับผม คันนี้เป็น KTM 65SX ปี สองพันสิบเจ็ด มือสองญี่ปุ่นนะครับ หกสิบห้า ซีซี เกียร์ หก สปีด สตาร์ทเท้านะครับ ระบบคลัตช์จะเป็นคลัตช์น้ำมันนะครับผม เด็กขี่ง่ายนะครับ โช้คหน้าโช้คหลังไม่รั่วไม่ซึมนะครับ อยู่ในสภาพดีนะครับ ดอกยางหนาๆนะครับ พร้อมใช้งาน มีล็อกสตาร์ทมาให้นะครับ แผงคอเป็นแผงคอแต่ง KTM นะครับ ชิ้นพลาสติกสวยนะครับ มีรอยการใช้งานนิดหน่อยนะครับผม โซ่สเตอร์พร้อมใช้งานนะครับ สนใจสามารถสอบถามเพิ่มเติมเข้ามาได้ที่แฟนเพจ Facebook BNS Speed นะครับ